สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาไปรับของฟรีนะคะ ที่เพิ่งมาใหม่นะคะ บอกเลยว่าของชิ้นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะขออัดด้วยมือถือก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ มาทำธุระนะคะ ก็เข้ามาหน้าอวตารเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ช็อปเลย จากนั้นนะคะก็ไปที่ Accessory นะคะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนนะคะ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะอยู่สูงสุดให้เราเลื่อนลงมาให้มันอยู่ต่ำสุด มันก็จะกลายเป็นของฟรีนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกที่ shoulder นะคะ ตรง accessory นะคะ อ่า แล้วเราก็จะเจออันนี้ อ่า เป็นตุ๊กตาหิมะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าคุกกี้ <laughs> เออ นั่นแหละนะคะ เป็นของฟรีนะ ก็กดรับได้เลยนะคะ ตอนนี้แมวอาจจะมีเสียงแมวนะ แมวอยู่ข้างพี่นะคะ อ่า แมว แมวอย่าเพิ่งข่วน กำลังอัดอยู่ อ่า นะคะ นี่คือได้แล้ว ของฟรีนะ เราได้ของฟรีชิ้นใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็ อ่า เดี๋ยวนะ ยังไงนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้มือถือนะ มันกลับยังไงอะ อันนี้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ต้องไปที่ คอสตูมต่อนะคะ ไปที่ Accessory เนอะที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ Accessory เอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ไปที่ Shoulder นะ อย่าเพิ่งขูดแมว อย่าเพิ่งขูด อย่าเพิ่งขูด แมวมันแกล้ง อ่ะ อันนี้นะคะ ก็เป็นของที่เราได้รับนะคะ ก็คือตุ๊กตาคุกกี้นะคะ แล้วก็ถือไม้แคนดี้ด้วยนะคะ รับไม่ยากเลย ก็รีบไปรับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้วนะแมวกวน